อ่ะมา สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SCP Story ครับแล้ววันนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วครับผมซึ่งชื่อรายการเนี่ยต้องบอกว่าเพิ่งจะได้เมื่อ EP ที่แล้วนะครับซึ่งก็เป็นผลจากการร่วมมือกันจากน้องๆนะครับในการออกไอเดียตั้งชื่อรายการให้กับ SCP Story ครับผมยังไงก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะครับ SCP Story เนี่ยมันเป็นรายการที่ต้องบอกว่าเล่าเรื่องตามที่น้องๆ request มาจริงๆเลยครับเพราะว่าพี่นิกเนี่ยไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ SCP นะครับยังไงก็ต้องขอรบกวนให้น้องๆนะครับช่วยกันคอมเมนต์บอกกันมาว่าอยากฟัง SCP ตัวไหนนะครับและพี่นิกก็จะไปหาข้อมูลของ SCP ตัวนั้นเนี่ยมาเล่าให้กับน้องๆฟังครับอย่างเช่นในวันนี้ครับผมที่เราจะมาเล่าเรื่อง SCP ที่น้องๆเนี่ยขอกันมามากที่สุด SCP ตัวนี้เนี่ยถูกขอถูก request กันมาตั้งแต่แบบแรกๆแล้วเลยก็ว่าได้ครับเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ SCP-049 หมออีกาดำ วันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวของหมออีกาดำมาเล่าให้กับน้องๆฟังอย่างจุใจเลยครับทั้งคลิปมีแค่ SCP-049 คนเดียวเท่านั้นถ้าหากว่าชอบเนี่ยก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับนิกด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ายังไม่ได้กดติดตามกันเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเปิดการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งเพราะว่าเวลามีการอัปเดตคลิปครั้งใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับมาคอมเมนต์กันเป็นคนแรกๆครับโอเคนี้ไม่อยากพูดมากแล้วเรามาเริ่มต้นทำความรู้จักกับ SCP-049 หมออีกากันได้เลยครับ SCP-049 Plague Doctor หรือที่หลายๆคนรู้จักกันดีในชื่อของหมออีกาดำ เขาเป็น SCP ที่มีประวัติที่น่าสนใจครับ ทั้งในเรื่องราวของ character รูปร่างลักษณะที่ลึกลับแต่แฝงไว้ด้วยความเท่ครับทำให้เขาเนี่ยกลายเป็น SCP ที่อยู่ในใจของใครหลายๆคน SCP-049 นี้จัดอยู่ใน Class Euclid ครับ และเขามาพร้อมกับความสูงระดับนายแบบ 190 เซนติเมตร มีลักษณะภายนอกเหมือนกับหมอโรคระบาดที่อยู่ในช่วงยุคกลางที่เป็นการระบาดของโรคกาฬโรคครับ เพราะฉะนั้นหมอกาฬโรคในยุคกลางกับ SCP-049 เนี่ยก็จะเป็นคนละคนกันนะครับ และถึงแม้ว่าลักษณะภายนอกของเขาจะไปเหมือนกับหมอกาฬโรคนั่นก็คือการใส่เสื้อคลุมหนายาวสีดำ มีหน้ากากเป็นจงอยปากของนกอีกาที่มีเอกลักษณ์ แต่สำหรับ SCP-049 นั้นว่ากันว่าเครื่องแบบของเขาทั้งหมดดูเหมือนกับว่า มันจะงอกออกมาจากร่างกายของเขาครับพูดง่ายๆก็คือมันเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเขานั่นเอง เพราะว่าจากการตรวจสอบร่างกายของเขาด้วยรังสี X เนี่ยปรากฏว่าเครื่องแบบของเขานั้นมีโครงสร้างที่เป็นเหมือนกับกระดูกปนอยู่ด้วยครับ ข้อมูลทั่วไปในระบุว่า SCP-049 มีความสามารถทางด้านภาษาครับ เขาสามารถใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสในยุคกลางได้อย่างคล่องแคล่ว และก็จัดว่าเขาเป็น SCP ที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในองค์กร SCP ได้เป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตามขึ้นชื่อว่าเป็น SCP ยังไงก็เป็น SCP อยู่วันยังค่ำครับ เพราะว่ามันก็มีบางครั้งที่เขาจะมีความก้าวร้าวแล้วก็มีความคลุ้มคลั่งอยู่บ้าง เมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรียกว่าโรคระบาด เขาจะมีความกังวลขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดครับ และเขาก็จะมองว่าคนที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดเนี่ยคือศัตรู และถ้าหากว่าไม่แยกคนที่เป็นโรคระบาดเนี่ยออกไปไว้ต่างหาก หรือว่าปล่อยให้อยู่กับ SCP-049 เขาก็จะทำการสังหารผู้ที่ติดโรคระบาดทันทีครับ ด้วยวิธีการเพียงแค่การสัมผัสโดยตรงลงไปที่ผิวหนังของเหยื่อ ซึ่งมันก็จะทำให้การทำงานต่างๆในร่างกาย ระบบต่างๆของร่างกายนั้นล้มเหลว และในปัจจุบันทางองค์กรเนี่ยก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ถึงแม้ว่าจะมีการพยายามศึกษาผ่าศพของเหยื่อของ SCP-049 แล้วก็ตาม และสิ่งที่ SCP-049 ชอบทำหลังจากที่ลงมือสังหารเหยื่อนั่นก็คือการผ่าตัดครับ ซึ่งเขาก็จะใช้อุปกรณ์ในกระเป๋าแพทย์ของเขาในการผ่าตัดเหยื่อ แล้วก็จะมีหลายครั้งที่การผ่าตัดนั้นไม่ประสบความสำเร็จ แต่กลับได้ SCP-049-2 ขึ้นมาแทน SCP-049-2 เนี่ยเป็นผลพลอยได้ที่เกิดจากการผ่าตัดของหมออีกาครับ พวกมันคือซากศพที่ไร้ความทรงจำแล้วก็ไร้จิตสำนึก มีเพียงแต่กลไกการทำงานแบบอัตโนมัติจากกล้ามเนื้อในระดับพื้นฐาน ซึ่งมันจะเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยด้วยการเดินช้าๆเท่านั้น แต่ก็มีในบางกรณีครับที่พวกมันจะเกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็โหดร้ายป่าเถื่อน หลังจากที่มันได้รับคำสั่งจาก SCP-049 ซึ่งเขามักจะบอกว่านี่คือความสำเร็จในการรักษาครับ การค้นพบ SCP-049 นั้นเขาถูกค้นพบในระหว่างการสืบสวนคดีบางอย่างที่เมืองมองโตบอง ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเจ้าหน้าที่ขององค์กร SCP ถูก SCP-049-2 โจมตีจำนวนมากครับ แล้วก็มีเจ้า SCP-049 เนี่ยคอยยืนจดรายละเอียดต่างๆ ลงในสมุดบันทึกอยู่ห่างๆ หลังจากการปะทะกันครั้งนั้นครับ SCP-049-2 ก็ถูกเจ้าหน้าที่สังหารจนหมด และ SCP-049 หรือว่าหมออีกาเนี่ยก็ได้ถูกนำตัวไปกักกันในสถาบันด้วยความเต็มใจครับ มีการสัมภาษณ์กันระหว่างดรเรมอนแฮมที่ไซต์ 15 โดยผู้ที่ให้สัมภาษณ์ก็คือ SCP-049 หรือว่าหมออีกา ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะสื่อสารได้ดีครับ และเขาก็ request ขอห้องแลบในระหว่างที่เขาถูกกักกันเพื่อใช้ทำการวิจัยแล้วก็ศึกษาอะไรบางอย่าง มีตัวอย่างมากมายครับถูกส่งไปให้ SCP-049 ทำการวิจัย ถ้าหากว่าผู้ที่ถูกทดลองเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ เขาก็จะทำการสัมผัสไปที่ต้นคอของผู้ที่ถูกทดลองครับ จนกระทั่งเหยื่อเนี่ยถึงแก่ชีวิต และเขาก็จะเริ่มปฏิบัติการอะไรบางอย่างกับตัวอย่างนั้น ด้วยการที่นำเครื่องมือออกมาจากกระเป๋าแพทย์ของเขาครับ หลังจากนั้นเขาก็จะผ่าอวัยวะของตัวอย่าง แล้วก็ใส่สารของเหลวจำนวนมากลงไปครับ จนกระทั่งตัวอย่างที่ตายไปแล้วเนี่ยสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ แล้วก็กลายเป็น SCP-049-2 มันสามารถเดินเร่ร่อนไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งเจอมนุษย์อีกคนหนึ่ง และมันก็จะเข้าไปทำร้ายอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่มันจะกลับมาเดินเชื่องช้าเหมือนเดิม หลังจากที่ทำร้ายเหยื่อได้สำเร็จครับ และดูเหมือนว่าเจ้า SCP-049 นั้นก็จะภูมิใจแล้วก็พอใจกับผลการรักษาของเขามาก ต่อไปเราไปดูประวัติแล้วก็ที่มาของ SCP-049 กันบ้างครับสำหรับประวัติของเขานั้นค่อนข้างคลุมเครือครับ ในบางที่เนี่ยระบุว่าเขาเป็นเพียงแค่ชายที่ยากจนคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านในชนบท ซึ่งเขาอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกสาวของเขาครับ และเขาก็มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาของการระบาดของกาฬโรคหรือว่าที่เรียกว่า Black Death และแน่นอนว่ากาฬโรคนั้นได้แพร่กระจายแล้วก็ระบาดมาที่หมู่บ้านของเขาครับ และมันก็ได้ฆ่าชีวิตของผู้คนในหมู่บ้านของเขาไปจำนวนมาก หมอโรคระบาดหรือว่าหมออีกาในช่วงเวลานั้นเนี่ยเปรียบเสมือนกับหมอเทวดาครับ เนื่องจากแทบจะไม่มีหมอคนไหนที่ยอมเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อที่จะมารักษาคนไข้หรือว่าคนป่วยที่เกิดจากโรคระบาดที่น่ากลัวที่สุดในช่วงเวลานั้น หมออีกาในสมัยนั้นเนี่ยจึงมีทั้งหมอจริงๆครับ หมอที่ยังเรียนไม่จบ หมอเถื่อนที่ต้องการขายยารักษาโรคในราคาแพง แล้วก็มีแม้กระทั่งคนที่ไม่ใช่หมอ แต่ว่าแต่งกายเป็นเหมือนกับหมออีกามารักษาโรคให้กับคนไข้ที่ใกล้ตายครับ ด้วยเครื่องแบบที่ปกปิดทุกส่วนในร่างกายรวมทั้งใบหน้าทำให้ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังของหน้ากากอีกานั้นคือใครกันแน่ กลางดึกคืนหนึ่งชายยากจนคนนั้นได้มีโอกาสเห็นหมออีกาตัวจริง ขี่ม้ามาล้มลงที่หน้าบ้านของเขา และหมอคนนั้นก็เสียชีวิตต่อหน้าเขาด้วยอาการของโรคระบาดที่โหดร้าย เขามองไปยังเครื่องแบบของหมออีกาครับ ทันใดนั้นก็เกิดความคิดชั่วร้ายขึ้นในหัว เขาคิดที่จะขโมยเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแบบ เพื่อที่จะปลอมตัวไปหลอกผู้คน แล้วก็หารายได้มาจุนเจือครอบครัว หลังจากนั้นเป็นต้นมาครับ เขาก็ได้เดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆ ที่มีการระบาดของโรค เพื่อที่หลอกลวงผู้คน แล้วก็มอบความตายให้กับเหยื่อมากมาย ในขณะที่ผู้คนเชื่อว่าเขาสามารถรักษาโรคระบาดได้ เนื่องจากว่าเขามีภูมิต้านทานของโรคนี้ครับ และหลังจากที่เขาร่ำรวยขึ้นเขาก็เดินทางกลับบ้านเพื่อกลับมาหาครอบครัว แต่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับ เพราะว่าเขากลับพบว่าภรรยาของเขาได้ตกเป็นเหยื่อของโรคระบาดหรือว่าโรคกาฬโรค แล้วก็กำลังใกล้ตายอยู่ในอ้อมกอดของลูกสาวของเขาที่ตัวเปียกไปด้วยเลือด แต่ว่ายังมีโชคดีอยู่นิดนึงครับ ตรงที่ว่าลูกสาวของเขานั้นก็มีภูมิต้านทาน ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นคุณสมบัติที่ได้รับการสืบทอดมาจากพ่อของเธอ ไม่ทราบว่ามีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นครับ แต่มีการสันนิษฐานแล้วก็เล่าต่อกันมาอย่างน่าสยดสยองว่า เขาได้ทำการผ่าตัดตัวเองครับ ด้วยการถอดอวัยวะบางอย่างออก แล้วก็เปลี่ยนแทนด้วยการปลูกถ่ายเครื่องแบบที่เขาใส่อยู่แทนอวัยวะพวกนั้นโดยเฉพาะผิวหนังครับสำหรับมาตรการการกักกัน SCP-049 นั้น เขาได้รับการกักกันในห้องกักกันมนุษย์ในระดับมาตรฐานความปลอดภัย และถ้าหากว่ามีการเคลื่อนย้ายครับ เขาก็จะต้องได้รับการรักษาความปลอดภัย ภายในการควบคุมเข้มงวดของมนุษย์ระดับ 3 มีการล็อกปลอกคอแล้วก็สายรัดครับ และที่สำคัญเนี่ยก็จะต้องมีการเฝ้าระวังด้วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ติดอาวุธอย่างน้อยจำนวน 2 คนครับ ถึงแม้ว่าในปกตินั้น SCP-049 จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ขององค์กรเป็นอย่างดี แต่ในเวลาที่เขาก้าวร้าวแล้วก็คลุมคลั่งเนี่ยก็จะถูกยกระดับในการใช้กำลัง แล้วก็ไม่มีการอนุญาตให้ติดต่อพูดคุยกับ SCP-049 โดยตรงในขณะที่เขาอยู่ในสภาวะคลุมคลั่ง แล้วก็เพื่อการกักกันอย่างต่อเนื่อง ทางสถาบันจะต้องส่งตัวอย่างซากหรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เพิ่งจะเสียชีวิต 1 ตัวต่อทุกๆ 2 อาทิตย์ เพื่อใช้เป็นตัวอย่างในการศึกษาวิจัยของ SCP-049 ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นวัวครับ หรือไม่ก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ ซึ่งการร้องขอตัวอย่างที่เป็นมนุษย์นั้นก็จะถูกปฏิเสธครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของ SCP-049 ครับ เอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าคนที่ไม่รู้จัก SCP-049 แต่ว่าเห็นเครื่องแบบของเขาแล้วก็เห็นลักษณะภาพ character ของเขาเนี่ย ก็ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าแม่งโคตรเท่เลยอ่ะถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้นะครับ เพราะว่าการกดไลค์ของน้องๆนั้นช่วยนิกได้มากเลยครับและ SCP Story ในคลิปถัดไปจะเอาใครมาเล่าหรือว่าเอา SCP ตัวไหนมาเล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์ request กันไว้ที่ด้านล่างนะครับ และพบกับความสนุกของ SCP Story ได้ใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ